อหย่างกูมันปิวอะ เองอยู่ บอกท่านผู้ชมกูดิ
เล่นบาสครับ
เอาเอาบอกแอดเหนียวไปแม่งจากเทือนเลย แม่น่ะเอามองอัดประตูเลยบักคุย
โอ้กูรับบอลไม่ได้ ถ่ายไปถ่าย
มีอะไรจะมานำเสนอเสนอ
แนะนำเกมใหม่ครับ
มี
ดังมันมากเลยครับ เกมบาสครับ
สแลมดังไม่ใช่เหรอควาย
นั่นเลยครับ
ข้ามสะพานมาเฉยๆ อ่ะปิวอีกซะปิวอีกซะ โอ้ยมันสิบ่ปิวย้อนนั่นนี่แหละมึงเชื่อกูวะอืม
เสีย
ตอนบ่ายเขาก็สิได้กลับแล้วมันบ่วะ
จับ
จับฉลากเสร็จแล้วก็ได้กลับ ตอนนี้ตอนเที่ยง ลาครูมาจับฉลาก มึงว่าบ่ กูกูกูมึงว่าบ่เป็นหยังเขาเจ้าเอาบันไดมาเฮ็ดหยังวะ เขาเจ้าเอาบันไดมาเฮ็ดหยังวะ ขอตัวลาไปด้วยบักหานี่เล่นเกมอยู่ครับ